สวัสดีครับพี่ๆนะนะสายตกหมึกและสายตกปลาทุกท่านนะครับตอนนี้ก็อยู่กับผมในช่องตกหมึกหาเพื่อนโม้ครับ วันนี้มานึกสนุกสนุกครับดูบรรยากาศดิ คลื่นลมโคตรแรงเลย วันนี้ผมจะมาเขาเรียกว่ามาทำ ชาเลนจ์ ครับ ตกหมึก ประมาณสองนาทีครับ มาดูซิว่าผมจะได้หมึกไปกี่ตัวครับ อ้าวพร้อมแล้วลุยเลยดีกว่า ไม่เสียเวลาครับสำหรับคลิปคลิปนี้ครับ เดี๋ยวคลิปนี้นี่ผมจะ ไม่ตัดเลยนะครับ จะลงให้ดูเลยครับว่า บรรยากาศแบบนี้ครับ คลื่นลมแบบนี้ครับ ดูซิว่าไอ้ตกหมึกสองนาทีเนี่ย มันจะได้หมึกหรือเปล่าครับ ตัวผมเองตัวผมเองผมพูดไปเลยนะอื้อหือบรรยากาศแบบนี้ โอกาสที่หมึกจะมาจับนี่ ค่อนข้างจะยากครับ และอย่างช่วงนี้หมึกชายฝั่ง หาตัวยากแล้วครับ เดี๋ยวผมต้องพูดออกตัวไว้ก่อนครับ เอ้านี่ เห็นไหม เห็นไหม ยังไม่ถึงหนึ่งหนึ่งนาทีเลยทุกคนนี่เป็นไงมาแล้วหนึ่งตัวผลงานสวยๆจาก โยค่ายตกหมึก jackway ครับ jackway แตงกวานะสีเขียวเนี่ย เอาลุย เดี๋ยวหมดเวลาสองนาทีครับ โอ้ตีไม่ออกเลย ได้ตัวเฉย ตอนนี้ก็น่าจะผ่านไปประมาณ นาทีหน่อยๆแล้วมั้งทุกคน เอา <laughs> โอเคครับ มาอีกหนึ่งตัว ดูดิโอ้นี้ก็ตัวสวยนะเอาไปยำได้เลยนี่ ผลงานครับโยกุ้งตกหมึก jackway ครับฝากไปด้วยครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามเพจตกหมึกหาเพื่อนโมแล้วก็ ช่อง YouTube ตกหมึกหาเพื่อนโมด้วยนะครับฝากไปกด Subscribe กันให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่กดแล้วก็ขอบคุณมากครับแหมสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้ว เป็นไง ชาเลนจ์ ตกหมึกสองนาที หมึกสองตัวโอเคครับบ๊ายบาย